บรรยากาศนี่แน่นอนสำคัญ การที่จะมีบุญบั้งไฟเกิดขึ้นได้
แม่นค่ะ
ต้องมีคนที่ต้องเฮ็ดบั้งไฟเกิดขึ้นมาแต่ว่าที่สำคัญต้องมีองค์ความรู้กันนำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคันไผบ่มีความรู้ไปเฮ็ดปุ๊บนี่มันเกิดอันตรายกันได้
แม่นค่ะ
และที่สำคัญนอกจากบั้งไฟที่จุดขึ้นแล้วนี่มีแบบบั้งไฟที่ความสวยงามกันนำ
ค่ะ
ที่สำคัญบอกว่าความยิ่งใหญ่แบบนี้แล้วเนี่ยสร้างในเรื่องของการทำบั้งไฟเนี่ยก็บอกว่ามีความพร้อมฮะเร่งในการทำบั้งไฟเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเบิ่งความสวยงามในงานบุญบั้งไฟในปีนี้ติดตามได้จากรายงานครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคมของทุกปีที่จังหวัดยโสธรมีงานประเพณีบุญบั้งไฟที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาชื่นชมความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของขบวนบั้งไฟกันอย่างคับคั่ง โดยในปีนี้จังหวัดยโสธรกำหนดจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 พฤษภาคม 2567 นี้ ซึ่งงานประเพณีบุญบั้งไฟนั้นนับเป็นการอวดโฉมของปราชญ์บั้งไฟที่ต่างขมักเขม้นเร่งมือทำบั้งไฟทั้งประเภทบั้งไฟสวยงาม บั้งไฟโบราณ ไปจนถึงนายช่างทำบั้งไฟที่ต้องเร่งมือในการอัดบั้งไฟ เตรียมจุดแข่งขันในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร โดยนายมานิตชื่นตาปราชญ์บั้งไฟจังหวัดยโสธรก็บอกว่าบั้งไฟสวยงามหรือบั้งไฟเอนั้นต้องมีลวดลายและการตกแต่งประดับประดาที่สวยงามอ่อนช้อย ส่วนบั้งไฟโบราณนั้นเน้นความเรียบง่ายมีล้อเกวียนมีเสน่ห์แบบดั้งเดิม ซึ่งการทำบั้งไฟนั้นนับเป็นการสืบสานภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น และในขบวนบั้งไฟก็ยังมีนางรำมารำเซิ้งบั้งไฟอย่างสนุกสนานและมีความยิ่งใหญ่ในทุกๆปี
บั้งไฟเอสวยงามเนี่ยมันมีสองอย่างสองแบบ หนึ่งบั้งไฟแบบโบราณกับบั้งไฟประยุกต์ ตามถนนที่เขาจัดขบวนแห่ถ้าบั้งไฟประยุกต์นี่จะแต่งสวยงามสวยงามอย่างอลังการ มีเทพมีพญานาค มีมาลัยห้อยตกแต่งสวยงามมาก ถ้าบั้งไฟโบราณนี่จะแต่งแบบโบราณจะมีตอกสนอหรือเขียนด้วยปอลีลายาวประมาณ2 เมตร ถ้าเข้าประกวดในนามบั้งไฟโบราณนะจะทำลายกระดาษก็คือตัดสับลายลวดลาย ถ้าบั้งไฟประยุกต์นี่จะเป็นประเภทลายเลซิ่ง ลายนูนลายแกะสลัก ไม่เหมือนกัน อันนี้ของผมมี3อย่างลวดลายของกระดาษนี่จะมี ลายเอลูโบนี่จะเป็นลายลูกฟักลอย แล้วก็ลายดอกแก้วดอกจัน และก็ลายกบย่าง
ด้านนายอดุลวงแหวนนายช่างบั้งไฟยโสธรหรือนายช่างสีที่สืบทอดการทำบั้งไฟมาจากบรรพบุรุษก็ได้นำทีมงานเร่งมือผสมถ่านและดินประสิวเตรียมอัดบั้งไฟให้ทันจุดในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรซึ่งในสมัยก่อนต้องใช้เวลานานนับเดือนแต่เดี๋ยวนี้ได้นำเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาใช้ทำให้ร่นระยะเวลาเหลือเพียงไม่ถึง1สัปดาห์ก็สามารถทำบั้งไฟจุดไฟบนฟากฟ้าบูชาองค์พญาแถนตามความเชื่อของชาวอีสานได้แล้ว
มันก็ต่างกันครับ สมัยก่อนนี่ที่เฮ็ดกันต้องใช้เวลาเป็นเดือน2เดือน ชุมชนต่างๆชาวบ้านนี่ที่มาร่วมกันเฮ็ด บ่มีเทคโนโลยีบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็พากันต่อกันหยังเฮ็ดกันเป็นเดือน2เดือนชั่วสิได้เป็นบั้งไฟบั้งหนึ่งคือทุกมื้อนี่มื้อสองมื้อเฮ็ดแล้วครับ ก็มีครับพวกมาบั้งไฟเด็กน้อยยโสนี่คือเมืองบั้งไฟสายเลือดเหมือนอยู่ใน บั้งไฟอยู่ในสายเลือดเดียวครับมันก็ต้องมากหมดมันก็มาเฮ็ดมาหยังก็สอนให้เขาไปครับคือบ่แพงให้เขาสืบต่อไปเรื่อยๆเพื่อเด็กรุ่นใหม่มันสินำไปพัฒนา ที่เขาว่าเขามาติดต่อว่าสิเฮ็ดฝนเทียมฝนหยังเอาบั้งไฟเฮ็ดได้บ่ ก็ได้ไป พากันไปเฮ็ดครับก็สอนให้ไปทุกรุ่นครับ
สำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรนั้นนับเป็นงานประเพณีที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยโสธรที่นักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมความสวยงามตระการตาของขบวนบั้งไฟเสน่ห์และความสนุกสนานของขบวนรำเซิงและยังมีสินค้าโอท็อปสินค้าของกินของฝากแล้วพบกันในวันที่ 10-12 พฤษภาคมนี้มาเที่ยวประเพณีบุญบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรกฤษดาสอนอินถ่ายภาพนรีรัตน์เจริญสิริรัตนาสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรรายงาน